ฟังเสียงบรรยากาศ ยามแลงนะคะ วันนี้พระจันทร์เต็มดวง ท้องฟ้าสลัวสลัวนิดนึง ขมุกขมัว เอาบรรยากาศ มืดๆ กับเสียงธรรมชาติยามแลง มาให้ชมนะคะ ไม่อยากหลุดจากพระจันทร์เลยค่ะ ซูมใกล้ๆให้ดูนะคะ วันนี้ถือว่าพระจันทร์สวยนะคะ นี่ ส่วนไอ้แสงไฟข้างล่าง เป็นแสงไฟจากอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ข้ามฝั่งคลอง ตรงกลางจะเป็นคลอง เรียกว่าห้วย ห้วยแฮด ส่วนบ้านที่อยู่เลยเป็นนั่นคือ เป็นบ้านโนนเพกนะคะ บ้านยายยอยอยู่ที่บ้านปอ ตามหาเสียง เสียงเขียดจนาน้อย เขียดอะไรนะ <laughs> คืนนี้เป็นคืนเดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอารามเหรอ น่ะ เสียงกบ เสียงกบ มีเสียงกบด้วย อยู่ตรงไหนนะ อืม นานๆเราจะได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงกบจากฝั่งตรงนี้ ไปส่องกบกัน บรรยากาศยามค่ำๆ แสงไฟสองทาง ตรงนี้เป็นป่ากล้วย ข้างหน้าเป็นทุ่งนา พระจันทร์ก็จะขึ้นสูงเรื่อยๆนะคะ เอาบรรยากาศยามค่ำๆบ้านนา วันเพ็ญ เดือนเจ็ดนะคะ ไปแล้วนะคะ อืม อืม ซูมมาใกล้ๆก็สวยดีนะคะ คลิปนี้ก็เอาพระจันทร์บ้านนา วันเพ็ญมาให้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ